กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกันสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ และสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทางบ่าวเก้าก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งกันตอนเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หลังจากเมื่อวานนี้ก็อ่าบ่าวเก้าก็กับอ่าทีมงานก็ได้มัดเหล็กมัดลากันแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับเช้ามื้อนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็สิมาอ่าตีแบบพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิมาเข้าแบบแล้วก็สิเทคานแอวพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็ทีมงานทางบ่าวเก้าก็ เพิ่นก็เฮ็ดเวียกกันละกุกละกัวกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาเฮ็ดแต่เช้าๆเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย อ่า ตอนนี้เพิ่นก็ตินอ่าปาดไม้ตาดตาดตาดกันอยู่พี่น้องเอ้ยอ้าวโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ลายยายห้างไป ทักทายสบายดีทางทีมงานกันเลยพี่น้องไปเบิ่งประสนกันเลยไปนำกันเลยพี่น้อง
ตัวนี้เดี๋ยวใส่บุงเนาะ
นี่เพิ่นก็ทางลุงเพิ่นแล้วก็ทางพ่อเฒ่าทางพ่อเฒ่าเพิ่นก็มาแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย
อ่ะตัวนี้
เออใส่สองแผ่นแล้วบัดนี้นะ ไม้ก็พี่น้องเอ้ย เพราะว่าไม้น้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้ต่อเอา
เอาเอาคักเด้อวานนี่
ใส่ ใส่เลื่อยมือพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่มี <laughs> บ่มีจักสปีดพี่น้องเอ้ย อ่า อ่ะสบายดีลุงสบายดี
อืมสบายดี
โดย <laughs> เพิ่นก็มาเฮ็ดแต่เช้าๆทางลุงบ่เก้ากับพี่น้องเอ้ย กินแล้วบ่กระเพาะกาแฟลุง
ยังได้
ดังไผแม่ต้มกาแฟ
ก็ไฟเท้าก็ไฟหนึ่งเท่า
เสียกระไพมา ดังไพ่นี่ ตัวนี้ก็จะมาถามละ
เท้าใช้บริดัง
ดังไฟกินกาแฟนี่
อืมทางลุงเตาเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีลุงเตา
สบายดี
โดย <laughs> เพิ่นก็มาใจฮ้อนมาเฮ็ดให้แต่เช้าๆเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย
ร้อน
แม่น แดดคือวานนี่เนาะ
ข้าวไรเร่งร้อน
<laughs>
เร่งอยากให้เทให้แล้ว
วันนี้ก้าวว่าได้เทเนาะลุงเนาะมื้อนี้
เทได้เท
ตอนบ่ายหัวละ
ได้เทแน่นอนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ายตอนบ่าย
ที่ก็ต้นไม้
โดย ตอนนี้กำลังเตรียม
ตอนเช้าเข้าแบบตอนเช้าเข้าแบบ
เข้าแบบกันอยู่พี่น้องเอ้ย
ตอนเช้าเข้าแบบตอนบ่ายอาจจะได้เท ไปไม่หามาไว้มาเนาะ ได้บ่
เอาไม้เด้อเอาไม้ให้ลุงเด้อ
เอามาบ่ได้ เป็นหัวเนาะ หาตัวละกัน
ม ดีบ่
เนี่ย มันคือได้
อ่ะทางบ่าวเก้าก็ขออนุญาตขาตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
เออแล้วก็แล้วรีบพอแล้วเฮ้ย
สบายดีสาวเลิน
โดยสบายดีเห็นอยู่บ่
โดยเห็นอยู่
สบายดีสบายดีลูกล่ะ
โดย อ่ะสบายดีลูกหลานสบายดีปะลูกลูก
ไว้ นัททิวสบายดีไว้ลูก
สบายดีปะลูกลูก
เอ้ยบ่อยากได้เฮือนใหม่บ่สะพุ่นนัททิว
พี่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 สบายดีพี่ลูก
สบายดีปะลุง
ดีใจบ่ได้เฮือนใหม่ดีใจบ่ลูกล่ะ
โดย
ดีใจ
ดีใจบ่ใช่เย็นเนาะเย็นเนาะ
เย้
<laughs>
<laughs> อ่า
เย็นเนาะวะ เย็นเนาะลูกล่ะ
อ่ะสวัสดีปะลูกลูกล่ะ
ไว้ลูกล่ะไว้เพิ่นบ่เฮ็ดเฮือนงามให้ได้
เออ เออกินยังนะปากน่ะนะ
ไว้สบายดีจ้ะ สบายดีเพิ่นบ่เฮ็ดเฮือนงามให้ได้ เว้า สบายดีไปลุงจ้ะ
สบายดีปะลุง
โดย
น้องทิพย์ดีใจได้เฮือนใหม่จ้ะ โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเป็นพี่น้อง น้องทิพย์น้อยเอ้ยว่าเป็นนั่นลูกล่ะ นันทิวน่ะเย่ได้เนาะนันทิวเนาะ
น้อย ว่าบอกไปอีก
ห้ามเราบ่เป็นว่ะ
เดี๋ยวเรา โอ้
อืม
อันยังวะ
เรียนมาแต่ใช้กันลูก
กินมาจะใส่ อืม ออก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 อันนี้เอาทางนี้ ออกออก อ่ะ นี่ เนี่ย เอาก้อนตัวนั้น
มาแน่ตัวนั้นก็ได้ด้ามเสียมจกนะ
อันนี้นะ
เออมา เบิดบ่ไม้แถวนั้นชุมมันสั่นก็ต้องกระได้เท้าเที่ยว
ไปหาว่าแม่
ไม่ไม่ที่ที่แบบลง
เอาไปเด้
นี่นี่ตัวนี้นะนี่
เฮ็ดเป็นลักเป็นลักอันเด้
เออไม่รักนะ
อาดีใจ
มามามาหาให้กันนะ
เด้ ถือขากล้องพอได้ลูก
กันลืมมันนั่นนะที่ว่า มันฟาดตกไปตัดหน่อไม้นะ ไปใช้นะเฮือนแม่โตจะสองลำสามลำพอดีนะ ก้อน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  กันง่าย
อ่ะตัวนี้
โอ้แตกเลยแตกเลยดิ
ได้แล้วตัวนี้ลูก
แทงแทงก็ ดี จากวันนี้แหละ จากกันนี่จากกันนี่
อยู่พุ่นก็มีไหม
ทางบ่เก้าเพิ่นก็ไปหาเก็บไม้ เศษไม้นำมาให้ทางลุงเพิ่นเฮ็ดแบบพี่น้อง เก็บมาแล้วเพิ่นก็ตอกแบบ ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าบ่เก้าว่าเวลาเฮ็ดเวียกอันตั้งกล้องไว้น่ะบรรยายไปนำแน่เพิ่นว่าเว้านำแน่นะบ่เก้า
เอ้ยก็คายเรียกไปเลยก็บ่
ก็คือว่าบ่เฮ็ดเวียกเนาะแบบอยู่ไกลคันถ้าเว้าก็
ว้าวนั่นแหละพี่น้องเนาะ
เว้าก็ย้านบ่ได้ยินเนาะบ่เก้าเนาะอยู่ไกลเพราะว่าเราบ่มีไมค์เด้
เลย ขอกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเนาะก็ถ้า ได้เฮ็ดเวียกแล้วก็บ่ได้ค่อยเว้าพี่น้องเนาะ
เพิ่นว่าเวลาตั้งกล้องไว้ก็เวลาเฮ็ดเวียกก็บรรยายไปนำแน่บ่เก้าเพิ่นว่า
เลย
แบบมันมันดูเงียบไปหั้นนะเพิ่นว่านะ
อ๋อ
ถ้าสิเว้าคันบ่เว้าดังอีหลีก็บ่ได้ยินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางบ่เก้ายังบ่มีไมค์ คันมีไมค์นี่เราอยู่ไกลก็เว้าได้
เออมันหลาย
ไม้แป้นของบ่าวเก้าได้ใช้สองแผ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าอันนี้ ใหญ่ใหญ่พี่น้องเนาะมันเป็นเล็กใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าใช้อ่าไม้แผ่นเดียวมันเพราะว่ามันบ่ท่วมเอออันนี้ก็พี่น้องเอ้ย
มันบ่ถึงเด้
จะใช้สองแผ่น ข้างละสองพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นสี่แผ่น
ต่อเลย ได้ต่อแป้น
ก็ได้ก็ก็ เอ่อเอาทีละคานก่อนพี่น้องเอ้ย ได้สองคานบ่ลุง
อืมสำคัญ
ได้สองคานแล้วก็ทางเก้าก็สิได้แกะแล้วก็ได้เทไม้บาดนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็เป็นมือใหม่ได้เทอีกบาดนี้
เพราะว่าแป้นก็บ่หลายเนาะแป้น
แม่นแป้นบ่หลาย
พอก็สิบ่หลายนี่เฮาเฮาไปเฮ็ดกระต๊อบนำแน่เนาะ แป้งแป้นม่านมั่งลงจากเฮือนนะเฮาไปเฮ็ดกระต๊อบนำแน่พี่น้องเอ้ย
เลี้ยงข้างนี้รถ
ผู้เรียนสลายผู้ทางว่าเก้าได้ไปเฮ็ดกระต๊อบพี่
แล้วแล้ว ตัวนี้
ไปเฮ็ดกระต๊อบนอนเด้
น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดได้ปูนอนทางว่าเก้ากับพี่น้องเอ้ย
คันบ่เฮ็ดสินอนใช้ซ้ำแล้วเฮือน
ถึงแล้ววะตัวนี้
เฮือนก็จักสิแล้วยามใด
ตัดน้ำลังไม่รุ่น
เออเอา
ตัดไม่ ไปไปไปมัน เก้า
ตัวนี้อยู่ถึงเนาะ
เออ
ดูได้ลูกได้นะ
เลี้ยงกันนะบ่
เดี๋ยว
ต่อแป้นใส่กันนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะ
ตอบก่อน
ได้ต่อแป้นใส่
มาเล็กตัดมา
จักสิเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่หยังเด้สู่ลุงกินมื้อนี้เนาะ
จ้ากินยังมันนี่
ดังไฟนะ
ยังบ่มีกับไผลุง
น้ำเพิ่นอยู่ในทางมันแล้วก่อน
โย
กาแฟมีบ่พ่อ ป้าตามกาแฟบ่ให้ โดนแล้วกาแฟกาแฟอยู่
จักล้านก็ไฟเลยนี่
<laughs> คือนานออกแต่ทงแท้บ่ลูก ไปดังไฟต้มกาแฟให้เพิ่นบ่บ่เข้า
มาดักไฟก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
ต้มกาแฟเพิ่นก่อน
พี่เลยเนาะทางกระต๊อบ บ่อนบ่เก้านอน <laughs> นี่แหละเตาไฟ ดังต้มกาแฟให้เพิ่น กวดแปลนบ่แล้วแหละแถวนี้พี่น้อง ไม่ นอนกระต๊อบนี่แหละซ้ำแล้วเฮือนจักสิจักปีแหละ
ถุงยางกันลายแท้เก็บมาจุกเด้อ แดง ต้มกาแฟกาแฟก่อน
พื้นห้องบ่อึดดอกเนาะบ่เก้าไม่ไม่เศษ ไม่เศษลาย <laughs> เด้ในบ่อนนี่ เข้าห้องน้ำนี่ก็มาดังได้แล้วหรือว่าเอาไว้ให้เพิ่นเฮ็ดเวียกบ่
เออเรียกได้อยู่นี่ ไปเป็นพวกกันเฮ็ดบ่ได้
ฮัดลูกหลากู้เอาเสื้อผ้าแล้วลูกหลาน เอามาโลดลูกหล่ะเจ้าอยากใส่บ่ เอามาแม่ใส่เห็นไหม เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่มันเฮ็ดทางเฮือนพ่อเฒ่าเนาะบ่ก็
แม่น
เพราะว่าถ้าสิเฮ็ดอยู่นี่ก็บ่มีบ่อนนั่งเนาะ เพราะว่า
มันก็สถานที่มันแคบมันก็ยากพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไม้ก็
บ่อนมันแคบหั้นนะ คันสิเฮ็ดเตียงก็จักสิไปตั้งไว้บ่อนใดหั้นนะมันแคบแฮง
เออได้ไปซื้อตัว
ไม้ตัวนี้ใช้ได้ประโยชน์อยู่ดอกอ่ะเก็บไว้ตัวนี้
อย่าเฮ็ดลูกหล่ะเฮ็ดเล็กตะปูได้อหาน้ำทิว
หัวหางมึง
ตัวนอกเว้ย
ถือหัวหางเจ้าบ่ลูก
เนี่ยตัวนอก
เจ้าสิเฮ็ดหยังน่ะลูกก
อ่ะนะยกเลย
<laughs> โทษเนาะ
ต่อคนนี้ก่อนเนาะ
ไม่หยัง
สั่งไป
เออ
ดังไฟพี่น้อง
นี่
ดังไฟต้มกาแฟให้ลุงเพิ่นเพิ่นกินกาแฟตอนเช้า เพิ่นมาเฮ็ดแต่เช้าๆเด้อแต่ละมื้อนะ จักสิเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่หยังเลยสู่เพิ่นกินพี่น้อง
ขายเครื่อง
เงินค้ำก็บ่ค่อยมีซื้ออยู่กินก็ได้
นี่แหละ
แต่ละมื้อก็พาเพิ่นกินแกงหน่อหมอกหน่อไม้ไปก็อีตนเพิ่นอยู่ ไก่ ดีแต่ได้กินไก่ ไก่ไก่สิเบิดแล้วไก่ในคอกพ่อเฒ่าก็ได้ <laughs> ขาเลือดเนาะบ่เก้า
แม่ จับเอาไก่ในคอกเฒ่ามาขาดตลอดบ่เก่ากัน
มันสิชื่อหลายบ่มีเงินเนาะ
แพงเงินก็เก็บเงินไว้ซื้อเครื่องอุปกรณ์พี่น้องเอ้ย
อุปกรณ์ แต่ตอนนี้ก็เบิดแล้ว เงินก็เบิดเลยพี่น้อง
อ่าคันที่ได้เฮ็ดซ้ำเนี่ย เบิดไปสามหมื่นแล้วพี่น้องเอ้ย
สามหมื่นกว่าเลย
เบิดสามหมื่นกว่าแล้ว
รวมทั้งเสาทั้งหลายอย่าง
แม่น
เหล็กปูนอิหยังก็แพง
ไม่ได้ตอนนี้
ส่งอ้ายได้อนะลูกล่ะ ส่งอ้ายทุยได้อ
เออมันจื้อจำไปเลยส่งทงมันจื้อเลยเฉยนี่ ส่งทงมูเลย
ไปเบิ่งทางลุงเพิ่นก็เด้อบอกก็
มูจนหา
เอาเอาไปเลยไปเลย
และทางลุงเพิ่นก็ได้พี่น้องเลย เพิ่นเข้าแบบเข้าอันนี้เตรียมเทแล้วมันนี่
ทางก็คือตัด
เข้ามันบ่เข้าบ่
กับพ่อเฒ่าพ่อของสาวลื่นเองนี่แหละพี่น้องเลย
ทาน
เอาลงค่ะ เฮ้ย
ทำไมได้หรือบ่
อยู่ได้แล้ว
ได้แล้วก็ได้ละ
เพิ่นเข้าแบบไว้แล้วก็ตอนบ่ายเพิ่นก็เท น่าสิ เทคานแล้วหรือว่า ปูนนี่ก็จักสิพอบ่พอแหละสั่งมานี่พี่น้องเอ้ย ที่บ่พอก็ขอให้เทคานแล้วก็ยังดีนะเพราะว่าตอนนี้ก็เบิดงบแล้ว เทคานแล้วก็จักสิว่าจังใดแหละอยู่ซื่อๆแล้วคันถ้าว่า บ่มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาอีกก็ได้
อยากไปเอา เสือ ใส่ ใส่เสื้อกูดู
อ่ะพี่น้องเอ้ย ลูกชอบเมื่อกี้นี่ก็ใส่ส่งครับใส่เสื้อผ้าแต่เพิ่น ตอบไปก่อน
เออ เอาออกก่อน
เฮ็ดกะสิดนสิลำบากในเพราะว่าได้ต่อแป้นต่ออิหยังอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแป้นมันสั้น
ตอนเช้าตอนเช้าเขาแบบก่อนพี่น้องเอ้ยตอนเช้าเอาให้แบบแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยงจังสิได้เทบัดนี้พี่น้องเอ้ย
หลังไผ่แล้วเหรอบ่
แล้วแล้ว
ต้มน้ำแล้ว
ต้มแล้วเรียบร้อย
มีแต่เกียมไปชื่อกาแฟบ่
แม่น
ไม่มันรัว มันรัว
ตอนตอนตอนเทกับทั้งว่าเขากับสิถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องเฮยบ่ลูก
มันอืมมันรัว
เก่งนั่นเอาได้
แต่
มันจักหน่อย
ใจอ้าย
ใจนะ
ตัดปากเนาะ
นะ
เดี๋ยวมือมือเด้อ
ใส่สนะ เรื่อยมา
เออบัดแล้วให้อ้ายเด้อลูกเด้อ ใส่ข้าวเดียวดอกเนาะ
อืม แต่ข้าเสีย
ยามันยามัน
กินน้ำ
กระเทินยามันไม่ตามตัวนั้นขึ้นมารถ
บ่ตัดมาซะลง
ออกไปนอกแล้วมัน
เฮ้ยมันนี่มากนั่นมัน
ฮะ
นี่จังหวะนั่นมันเนี่ยนี่ นี่นี่
อ้าว
แบบนี้
ออกไปสุนพุทธเด้อตัวเด้อ
มีมากกว่านี้ได้ไม่ได้เข็นซ้ำ มันกระดูก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพับไม่ได้แต่ละอันก็
อีบ่ซื้อใส่ และนี่
ลำบากตัวเอง
เล่นอีบ่ซื้อใส่
นอนใช้คืนนี่บอกไอ้นอนใช่
มันเจอหลักบ้า
นอนในหรือนอนทึงหรือนอนตาราง
นอนตาราง
เอาเอาเข้าใส่รัก
นอน นอนตารางไงอยากให้อยากมาเจ้าดอก เจ้าก็
ไป
บ่มามึง
เรื่องจักไว้บอกไอ้อยากมาแต่แม่ชวนมากับพ่อคือมาลูกฮะ
แม่อยากนอนน้ำ
ไปคือไปเอาภาษาของไอ้อยู่บนนอนไป
แม่ต้องยังน้อยแล้ววะ
โดย
เข้าแล้ว โอเคโอเค
ดีเดียวเลยเนาะ
พอดีพอดี
ถ้าเฮ็ด ผู้เดียวเด้อโอ้ยบ่ได้ดอก จับหลายทาง
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นง่าย
มันเป็นไปบ่ได้เนาะ
เป็นไปบ่ได้ <laughs> เฮ็ดเฮือนผู้เดียวนี่ยอมมันลูกเนาะ ขนาดยกเสาก็ยังครึ่งบ้านน้อยหนึงเลยพี่น้องเอ้ย
มื้อนั้นเนาะยกเสาเนาะ
ครึ่งบ้านน้อยหนึงเลย
วานบักหลายๆคนยัง ก็สิยากเลยเพราะว่าเสาก็เอาไว้อยู่นอกพุ่นเนาะ เพื่อจะเอาเข้ามาดินเฮาได้ก็บ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ย
นะมา
ต้องกลับ
ไปบ้านนี่
ป่า
หาลวดมา
สิอีก
ฮะ ขึ้นรถปีนขึ้นรถเอาเอา
เป็นอะไรแค่ว่าเอาไปพุ่นหรือว่าจะเอามาใส่กับคู่กับตัวนี้
เอายับออกมาติตัง ตังอยู่ห้องน้ำเข้าไปเอาไว้เลยไป
มันก็บ่เป็นเด้อวะเอาเว้ยวะ เจ้าไว้เด้อแป้นแป้นตรง
แต่ข้าเดียวจะมันจะว่า
เขา หน้าเป็นแม่ แม่รัก
ลักคือลักนะ
หนึ่งสองคันหมดแล้ว ก็นะ
เช้า
มันควานพร้อมตัวมันสั่น
เอามัดบาทนี่
บ่แม่นลดลงมาตัวนี้ลงนี่
มัดลูด
มันเพียงกัน
เดี๋ยวก่อนให้สิเอามา อืม เด้อ
กูจะเบิ่งเด็กน้อยไหน
อืมได้ อ่าตัวนี้มัด นี่ให้ตอกเนาะแล้วก็จับครับ เฮ้เฮ้ เฮ้
ไปกูได้แล้ว กูเบิ่งสิ
สี่แม่จะสี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่
เอาหลายลำเนาะ
เอา
ไปได้แบบนี้เนาะ
เออได้อยู่
ไอ้พ่อนี่
เออเอาหนู
ไปเบิ่งว่าแบบเบิ่งว่าแบบ
ตรวจอยู่พี่อยู่ข้างนอกพี่
ได้วันนี้เออบ่ย่าน
เนาะ
โอ้ย
ไปที่ก่อนนอก
ไฟขัดแท้
กูไม่ได้อยากเบิ่งเลยนะเกมนี่นะ
อ่า ไม่รถที่ก้อนก็ได้
ตั้มแตะ แตะโดด
ได้เลย รถออกก่อน
มาได้คันหนึง
ก็ได้คันนึง
ได้ตัดเล็ก กูจัดไปบ่ได้
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ตัดแป้นตู้ใส่
ตัดเล็กก็ได้
ตัดแป้นตู้ใส่ ตู้นี่
อันนี้ก็เป็นเลื่อยแต้งเพิ่นพี่น้องเอ้ย เลื่อยแต้ง
ยาวไว้ใช้
พี่น้องเคยเห็นว่านี่เนาะ
ใส่ข้างไว้ไปพุ่น นี่เอาอันนี้เอา แป้นตัดเอา
แต่มันได้ต่อ
สำเร็จไปแล้วหนึ่งขั้นพี่น้องเอ้ยก็ได้ขั้นหนึ่งมาต่อขั้นที่สองทางนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ
เนาะ นี่ต่อ
แป้น
แป้น
ได้ไม่ใช่ได้ได้ โอ้ตั้งจับมือวิ่ง
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางเราก็ก็สิได้ ล่ำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางเราก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าในคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางบ่าวเก้าก็ขอขอบบุญขอบพระคุณหลายๆทาง FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชมแต่ต้นจนจบแล้วเราบ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ผิดพลาดไปแล้วทางบ่าวเก้าก็ได้พี่น้องเอ้ย อ่าทางบ่าวเก้าก็ขอให้ FC ที่ฮักแพงบ่าวเก้าขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆกันเบิดกันสู่คู่สู่คนเบิดกันสมองสุบอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะก่อนล่ำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางบ่าวเก้าขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องสบายดี
ปูก็บักหลายๆ